ครับ สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง ทุกหม่องทุกบ่อนครับ ทั่วประเทศครับ สุภาพฟาร์มครับ บ้านหนองสิมตำบลโคกรามอำเภอจตุจังหวัดร้อยเอ็ดครับ วันนี้ก็จะเปิด ราคางัวแม่ลูกครับ ลดราคาครับ ชมเบิ้งครับ ครับ รถกระนำครับ แม่ลูกแรกครับ สดได้สดครับ แม่สด แม่สดลูกสวยครับ ลูกได้เป็นปีแล้วครับ ลูกสนเข้าแล้วครับ ลูกดีครับ ชมเบิ้งครับ ลูกเป็นสาวแล้ว ครับงามครับหนาเอาไปเก็บเอาไปเลี้ยงครับ ชมเบิ้งครับ แม่ ความสูงแม่นี่ประมาณ140บวกลบครับ ลูกสาวก็ประมาณ125ไปหา30แล้วครับ ลูกแรกครับงัวลูกแรกครับ รับประกัน ขาทกขาถอนรับประกัน ลูกสวงลูกคางสุดครับ รับประกันมดลูกออกมดลูกไหลครับ รับประกันเดือนหนึ่งครับ เบิ้งครับ ผมจะถ่ายวนให้เบิ้งรอบๆครับ ครับ เบิ้งครับ กินหญ้าดีครับ ลูกกินนมอยู่พ่อแม่มันอยากจ่อยแน่หรอเพราะว่ามัน ธรรมดางัวขังคอกครับ เพิ่งออกคอกมา ครับแข้งขาดีเล็บดีหางก็ถือว่าบ่ขี้ร้ายครับหางก็ลามเลื่อยคอลงมาครับ ครับชมเบิ่งครับ เบิ่งวนวนเบิ่งรอบๆเบิ่งคักๆครับ เป็นลูกสาวครับ จิ้มดำหูดำได้เครื่องเบิดครับ เครื่อง ครับ เปิดราคาไว้ครับ แม่ลูกลูกนี้ย่างหนาเนี่ยครับถ้าลูกก็คุ้มแล้วครับ 29,500ครับ ส่งให้ฟรีครับทั่วอีสานเฮาเลยนะครับ ตัวมาครับ นี่ราคารถพิเศษเลยครับพร้อมส่งนะครับ ส่งให้ฟรี ทั่วอีสาน ผมก็ว่ามันคุ้มแล้วครับถ้าลูกก็คุ้มแล้วเครื่องนี่อย่างใหญ่เลยครับเครื่องเทศเลยครับเป็นห้างเถิงเลยครับ กกหางใหญ่ครับลามเลึกเลยครับ โอ้ยหนาเลี้ยงลูกสาวนี่ปล่อยหนาแรงนี่ได้ทับแล้วครับเนี่ย สมงรถครับ แม่ รอแก้มข้างซ้ายนี่ มีก้อนเนื้ออยู่ส่ำหน่วยไข่เนี่ยครับมันก็หุบเข้าหุบออกคือยังถุงน้ำนะครับ แต่ว่าเป็นผลหรอกครับบ่ไปหยังเด้อครับเด้อ กินยาตามปกติครับ รับประกันครับ บ่ไปหยังครับบ่มีผลครับ นั่นละครับ เบิ่ง ครับ โอ้ยตาลูกสุดยอดแล้วครับ ครับ โทรมาครับ 0972098528 ครับ ฝากฟาร์มครับ ส่งให้เลยครับ ด่วนเลยครับ ครับ เบิ่ง วนให้หลายๆมุมหลายๆด้านนะครับ นั่นละ ครับ โอ้ยผมว่ามันคุ้มแล้วว่าตกเราตัวละหมื่นกว่าบาทเนาะ ครับก็ซื้อไปเลี้ยงไว้เจ็บครับปล่อยเกี่ยวเขานี่โอ้ยเป็นตัวไหม ครับ มันแม่น้อยเด้ครับมัน จ่อยซื้อเด้ลูกกินนม ลูกบ่ทันเซานมเด้ลูกมันยังคุมกินนมอยู่แต่ว่าแม่มันอยากถีบออกแล้วล่ะ ครับ นั่นแหละ จำราคาที่หนึ่งครับ 29,500 ครับ ส่งให้ฟรีครับ ทั่วอีสานบ้านเฮาเลยครับ นี่ครับช่วงกำลังหมอเลยครับช่วง เริ่มเกี่ยวข้าวบางคนก็ได้เกี่ยวแล้วครับเกี่ยวข้าวดอข้าวหยัง ครับ เริ่มสิสำบายแล้วล่ะครับ ข้าวใหญ่ก็อีกบ่โดนครับอีก5 มื้อ 10 มื้อนี่ก็สิได้เกี่ยว หมูเลี้ยงแล้วก็มี เลี้ยงควายแล้วครับ ครับ เบิ่งครับ วนให้เบิ่ง ครับ งามครับ บ่ผิดหวังหรอกครับคมนี่ครับ ถือว่าคุ้มแสนคุ้มครับ เอาไปเจ็บเลยครับ ครับ เอา งาม ครับครับไทยธรรมชาติครับ กินหญ้าดีโพดครับ นั่นแหละ เล่มหญ้ากินหญ้าดีโพดหิวโหยครับ เมื่อเจ้าของเก่าก็อึดหญ้าคือว่ายามนี้มันยาก ครับ ผู้ใดบ่ปลูกหญ้าไว้มันบ่มีหญ้ากินหรอกครับ นั่นล่ะ เบิ่งคักๆครับ เบิ่งทุกซอกทุกมุมครับนมดีครับ นมซีบ่มีติ่งหรอกครับทั้งแม่ทั้งลูกล่ะเหลียวเบิ่งครับ คือว่า บ่แปลงครับ เลี้ยงส่ำนี้แล้วงัวกลางๆเราเลี้ยงง่ายกินง่ายครับ ต้องห่วงมันครับ ปล่อยโลด ครับ วนเบิ่งข้างพี่ย้านย้อนแสง เอาทุกมุมทุกด้านครับ นั่นล่ะเอามันชัดชัดเจนเจนกัน ครับจั่งสิบ่ได้นั่นกัน ครับผม เบิ่งคักๆครับ ผมก็ว่า มันคุ้มแสนคุ้มบ่แม่นลูกมันบ่แม่นออกใหม่เดือนสองเดือนเนาะส่ำนั้นมันตีราคาบ่ได้เลยเดะ อันนี้ลูก แพงกว่าแม่เนาะสิว่าจั่งใดซั้น ตีราคาได้ ลูกมึนตาแมบๆอยู่โอ้ย ตีราคาบ่ได้ครับ นี่ถือว่าคุ้มแสนคุ้มครับ วัวงามคู่ครับ ย้ำราคาอีกทีหนึ่งครับ ด่วนเลยครับ 29,500 ส่งให้ฟรีทั่วอีสาน โทรมาเลยครับ สิแล่นให้เลยทันทีเลยครับ ครับผม โอ้ นี่ละธรรมชาติ ครบถ้วนแล้วที่ครับนั่นละ ครับผม ขอขอบบุญขอบคุณที่รับชมคลิปสุภาพฟาร์มครับ ครับ ขอบคุณหลายๆครับ ครับ ครับก็ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้แหละครับผมครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับผมครับ